แล้วครับใครเข้ามาหัวใจรายงานตัวเลยด่วนไฟแลบปกติมาสิบโมงนี่มันจะสิบเอ็ดโมงแล้วนะอ้าวทุกคนมาจะได้รู้ว่าไลฟ์มันเริ่มแล้วก็เลยขออนุญาตนะใครเข้ามา หัวใจรายงานตัวกดติดตามแจ้งก็ได้กดติดตามแจ้งนะมันจะขึ้นในแจ้งเตือนผมว่าใครกดติดตามเราบ้างนะครับแล้วก็อ่าดูจากที่ไหนพิมพ์บอกที่เออวันนี้อ้าวกูหยิบอะไรขึ้นมาเนี่ยอ๋อไม่ทนเมียหลวงจะไม่ทนเมื่อวานเมื่อวานผัวหลวงวันนี้เมียหลวงนะครับอ้าวเสียงเสียงมาไหม เสียงมาไหมครับนะดูจากที่ไหนพิมพ์บอกทีครับขออนุญาตทดสอบสัญญาณเสียงหน่อยก็แล้วกันเสียงไม่มีเขาบอกไม่มีเสียง เสียงมีป่ะ มีไหมมีไหม TikTok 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 สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เสียงมายังมายัง มีมีนะครับมามีแล้วนะครับนะสระแก้วชัดเจนนะครับโคราช นะอ้าวทำไมไม่มีเสียง สักครู่สักครู่เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
บนตัวบนยังแวบๆอยู่เลย
มันต่อติดป่ะ
ผิดอันเลยปะ
เสียงมาแล้วจากกทมนะครับอ่ะใครเข้ามานะครับหัวใจรายงานตัวไว้ผมจะเห็น
เดี๋ยวมา
เอฟ ซี นะครับเห็น เอฟ ซี ที่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกำลังแก้อยู่กำลังแก้เสียงอยู่
มีนักข่าวใช้รุ่นเดียวกัน
นะแป๊บหนึ่งนะครับอ่างั้นเดี๋ยวผมถอดนี้ก่อนเออนะตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตแก้ไขสัญญาณเสียงนะครับของ TikTok สักครู่นะใครเข้ามาก็หัวใจรายงานตัวรอได้เลยครับวันนี้โอ้โหผมบอกเลยมันยิ่งกว่าที่เราคิดไปไกลมาก มากๆเลยเรื่องเมียหลวงใช่ไหม โอ้โหสนุกมันมีฉากเผชิญหน้ามันมีเขาบอกแล้วนะเห็นผมเห็นอะไรทองทองตามหลังมา ใช่ไหม แล้วมีดอกทองไหมฮะ
แพ้วน้องแพ้ว น้องแพ้วมานี่
พี่กิตพี่เราปิดไปแล้วลองลอง
ดอกไม้สีทองแบบดกๆใช่ไหมที่เขาบอกใช่ไหม
ออกมาแล้วครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงขออนุญาตเสียบก่อน
ใช่
ใช่ไหม
ได้ได้ละ
อ้าวนี่ขออนุญาตทดสอบสัญญาณเสียงดูจากที่ไหนพิมพ์บอกที่
น้องแพ้ว
อุตรดิตถ์นะครับ
น้องแพ้วมาแล้ว
ฮะ ละปูนมุกดาหาร
หมุนนี่เร็ว
สวีเดนชัดเจนระยองนะครับอ่าโอเคสุพรรณบุรีลำพูนนะครับโอ้คุณสุพรรณมาดูอีกแล้วชลบุรีตากกทมนะครับสงขลา นะจังหวัดเลยชลบุรีครับนะอ่าโอเคปัตตานีชลบุรีชัดเจนระยอง นครปฐมชัยนาทนะครับออสออสเตรียเหรออ๋อออสเตรเลียโอเค ชุมพรนครปฐมอีกแล้วนะอยุธยาเพชรบุรีโคราชภูเก็ตอ่ะ ใครเข้ามาหัวใจรายงานตัวรัวๆเลยนะครับแล้วก็กดติดตามไว้เคสนี้นะมีอะไรมากกว่า ที่ท่านคิดนะครับนะเป็นเป็นผัวเมียที่ ลึกลับซับซ้อน ซ่อนเงื่อน นะครับ เราบอกให้ภรรยายังไงนะให้เขาเลิกกับเมียอีกคนนึงไอ้ผู้ชายเลิกกับเมียคนผู้ชายตอบว่าอะไรนะ
ว่าไม่เลิกค่ะ
เขาไม่เลิกเพราะ
เพราะว่าผู้หญิงก็ฝั่งนู้นก็เป็นคน เขาก็มีชีวิตจิตใจ
ผู้
เขาเป็นลูกมีพ่อมีแม่
บ้า เนี่ยเห็นไหมเหตุผลดีไหมอ่าทุกคนเดี๋ยวพิมพ์ตอบผมหน่อยนะทางผู้ชายบอกว่าไม่เลิกกับผู้หญิงคนนั้นหรอกเพราะ เขาเป็นคนมีชีวิตจิตใจมีพ่อมีแม่นะเป็นลูกมีพ่อมีแม่จะให้ไปเลิกกับเขาได้ไง
ใช่
นะ
ทะเบียนสมรสก็เพิ่งจบ
ทะเบียนสมรสก็เพิ่งจดอย่าใช้สิทธิ์ความเป็นเมียมากเกินไป แล้วเราล่ะแล้วฉันล่ะมีพ่อมีแม่ไหม
ใช่
อ่าโอเคมาเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวจะออกไปด้านหน้านะครับนักข่าวรอแล้วนะครับนะเอาทุกคนกดติดตามไว้นะอ่ะมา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 
ถึงแม่
มาให้ดูชาวแก๊งก่อนดูตี้ชาวแก๊งก่อน ขออนุญาตนะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อืม เคสนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังนะ
เอาเลยครับ
แต่ยังไม่เปิดนะ
เอาเอาเอาปวดหัวก่อนครับปวดหัวครับ
อ่า
ครับอันนี้เอาเที่ยวกัน
อันนี้นะข่าวเทียเออไม่ทันไม่ทันไม่ทันโทษโทษ ให้ให้ดูบรรยากาศชาวแก๊งหน่อย
พร้อมครับ
ครับ
คุณกันครับวันนี้เราได้การร้องเรียนช่วยเหลือเรื่องยังไงช่วยเล่าเรื่องให้ฟังหน่อยครับ
ครับ ครับวันนี้นะครับทางเมียหลวงเนี่ยนะเดินทางมาจากต่างจังหวัดเลยนะครับหลายกิโลมากนะก็คือตอนนี้เนี่ยเขาเจ็บช้ำสามียังอยู่ที่บ้านด้วยกันนะครับแต่ไม่พูดคุยกัน ไม่เอ่ยกันเลยนะไม่คุยเนื่องจากว่าตัวของสามีเนี่ยนะ จะใช้เวลา ที่ตอนภรรยาเนี่ยออกไปทำงาน นะครับตอนออกไปทำงานเนี่ยก็จะไปมีโลกอีกใบหนึ่งไปใช้ชีวิตอยู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง นะครับซึ่งตอนแรกๆเนี่ยเขาไม่รู้เลย เขาไม่เคยรู้มาก่อนจนรู้สึกว่ามันมันเอะใจก็เลยเริ่มที่จะออกสะกดรอยตาม ก็เริ่มเดินทางติดตามสามีจนไปเจอ ผู้หญิงคนหนึ่ง นะก็ยังไม่ชัดว่าแบบเอ๊ะผู้หญิงคนนี้เนี่ยมันเป็นอะไรกับสามีเราหรือเปล่า ก็เลยไปเคาะห้อง ซึ่งมีคลิปจังหวะเผชิญหน้าเนี่ยผมเห็นจังหวะเผชิญหน้านี่คือแบบ โบ๊ะบะมาก พอเปิดประตูไปปุ๊บมีการปิดสวนออกมาทันที เป็นผู้หญิงในคลิป แต่ หลังจากนั้นไฟในห้องดับไป เปิดออกมาใหม่ เป็นผู้ชาย และเป็นสามีตัวเอง เดินออกมาพร้อมกับลากตัวของ เมียหลวงท่านเนี้ยออกไป เมียหลวงก็พยายามบอกว่าเอ้ยให้ผู้หญิงคนนึงเอ้ยออกมาคุยกันก่อนมันคืออะไรคืออะไร จากในคลิปที่ผมได้ยิน ก่อนจะตัดคลิปมันมีคำว่าดอกทองขึ้นมา อาจจะเป็นดอกไม้สีทองที่ขึ้นเยอะนะครับนะก็อ่าก็ แยกย้ายกันไปตัวสามีเนี่ยก็บอกไอ้ตัวภรรยาเนี่ยก็บอกเฮ้ย มันไม่ไหวแล้ว เลิกได้ไหมเลิกกับไอ้ฝั่งนู้นได้ไหมเลิกได้ไหม ตัวสามีเนี่ยบอกว่าไม่ได้ เขาเป็นคนนะเขาเป็นลูกมีพ่อมีแม่มีหัวจิตหัวใจไอ้ตัวเมียหลวงเนี่ยมีทะเบียนสมรสก็อย่าใช้ให้มันมากเกินไป เอาแต่พอดี นะตัวเขาก็ฟังรู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่ไหวเว้ยแล้วยังมีการพูดคุยกันต่อว่าจะต้องแบ่งวันอยู่กันอย่างนั้นอย่างนี้ทุกวันนี้เนี่ยมันก็เกิดความระหองระแหงนะครับรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมว่าเขาก็เป็นลูกมีพ่อมีแม่เหมือนกัน ทำไมเขาต้องอดทน นะวันนี้ก็เลยเดินทางนะครับมาขอให้ช่วยนะเดี๋ยวดีเทลรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวให้ทาง ตัวเมียหลวงเนี่ยเขาเป็นคนพูดแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวช่วยเล่าเรื่อง
อ่ะมามา
เริ่มตั้งแต่แรกเลยใช่ไหม
เอาเอาเดี๋ยวให้พี่เขาถามแล้วก็เดี๋ยวตอบตามคำถามก็ได้นะ
ครับช่วยเล่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นให้ฟังเราคบกันมายังไงแล้วมาเจอยังไงช่วยเล่ามาทีแรกเลยครับ
เราเราแต่งงานกันแต่ตอนนั้นยังไม่ได้จดทะเบียนนะคะต่างคนก็ต่างช่วยกันทำงานค่ะเราก็เราอยู่สระบุรีแล้วคราวนี้มาทำงานที่อยุธยาคือนั่งรถไปกลับอะค่ะ ก็จะทำงานเข้ากะ เป็นกะเช้าสองอาทิตย์กะดึกสองอาทิตย์สามีก็จะขับรถสิบล้อ เราก็ใช้ชีวิตปกติสามีก็เป็นสามีที่ดีไม่เคยมีอะไรให้ให้สงสัยหรือระแวงเลยค่ะ แล้วก็ใช้ชีวิตช่วยกันทำมาหากินไปไหนก็ไปด้วยกัน
กี่ปีครับตอนปกติตอนแรก
เข้าปีที่หกของการแต่งงานค่ะมีผู้หญิงโทรมาบอกว่า เป็นภรรยาอีกคนเป็นเมียอีกคน ที่ใช้ชีวิตกันแบบเปิดเผยในเวลาที่เราไปทำงาน มีลูกด้วยกันค่ะ แล้วก็ เข้ามานอนบ้านเราในเวลาที่เราไปทำงานกะดึก
ช่วยย้อนไปกับก่อนที่เขาโทรมาเนี่ยเราเราติดตามสามียังไงถึงรู้ว่าเขามี
สามีไม่เคยทำอะไรให้ให้ผิดสังเกตเลยค่ะเป็นสามีที่ดีค่ะ
ครับ
แล้วก็เชื่อมั่นมาตลอด
แล้วเราสงสัยยังไงถึงไปตามเจอยังไงฮะ
แล้วคราวนี้ หลังจากที่เรารู้ความจริงสามีก็บอกว่าจะเลิกกับผู้หญิงคนนั้น เราก็ให้โอกาสเพราะเขาไม่เคยทำผิดเราก็เลยให้โอกาสเขา เราก็มารู้อีกทีเฟซผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงจะโพสต์รูปสามีเราพูดชื่อนามสกุลว่าเป็นสามีของเขา แล้วก็โพสต์เข้ามาอยู่ในบ้านของเราในเวลาที่เราไปทำงานเขาก็จะทิ้งหลักฐานว่าเขาเข้ามาอยู่ในบ้านเรา ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ทำงานค่ะ เขา สามีเช่าให้เขาอยู่ แล้วก็ส่งเสียค่าเลี้ยงดู
เขามีลูกด้วยกันนั่นแหละ
มีค่ะหนึ่งคนค่ะ
แล้วตอนนี้เราพฤติกรรมที่เราไปเปิดเจอตามคลิปเราเล่าให้ฟังอะไปเจอยังไง
พอเรารู้ว่าเขาไม่เลิกกัน เราขอเลิกค่ะ เราก็บอกว่าให้เขาไปอยู่ด้วยกันเพราะเรารับไม่ได้เราขอเลิกขอเลิกตอนที่คลอดลูกคนที่สองได้สี่เดือนเรากลับไปอยู่บ้าน สามีก็ตามง้อเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ขอโอกาสทำอย่างนี้เหมือนเดิมแล้วพอเรากลับมา เขาก็แอบคบกันเหมือนเดิมจนครั้งสุดท้ายเขารู้ว่าเราจะไม่ดีกับเขาแล้ว เขาบังคับให้เราออกจากงาน แล้วสัญญาว่าจะเลิกกับทางนั้น เราก็เลยบอกว่าถ้าอยากดีต้องจดทะเบียนสมรส เขาก็ยอมจดค่ะ ถึงได้มีการจดทะเบียนสมรสหลังจากจดทะเบียนสมรส แล้วก็ออกมาอยู่บ้านดูแลครอบครัวโดยที่ไม่ได้ทำงานแต่ว่าเราก็ เริ่มขายของในบ้านทำของขายคู่กับสามีไปช่วยกัน สุดท้ายเขาแอบกลับไปคบกันอีกค่ะ
แต่กลับไปคบคนเดิม
ใช่
แล้วเราไปติดตามยังไงถึงไปเจอสามีเขากลับไปย้อนกลับคบคนเดิม
เขาจะอาศัยช่วงที่เรากลับบ้านกลับบ้านแม่เพราะเราต้องกลับไปดูแลลูกคนเดียวนะคะกลับไปดูแลพ่อแม่
ครับ
เขาก็อาศัยช่วงที่เรากลับบ้าน ไปหากัน พอดีวันนั้นเราจับได้ว่า เราไปนอนบ้านแล้วเขาไม่ได้นอนที่บ้านที่อู่ เขาไปนอนกับผู้หญิงคนนั้น
เรารู้ได้ไงว่าเขาไปนอนผู้หญิงนั้นเรามีติด จี พี เอส หรือเราตามไปตามคลิปหรือยังไง
มีติด จี พี เอส ค่ะ
ครับ
ก็เลย เริ่มรู้ทุกอย่าง
แล้วเราตาม
แต่เราตอนแรกเรายังไม่โวยวายเราเราเลือกเก็บหลักฐานก่อน
อ่า
จนได้ชัวร์แล้วเราถึงตามค่ะ
ตามไปเจอสภาพนั้นวันนั้นที่เล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อยที่ไปเจอที่ไปเจอเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขายังไง
วันนั้นที่ตามไปเจอ เราตามไปที่ห้องเช่า
ครับ
เราไปถึงเราเห็นรถสามีเรา แล้วคราวนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าห้องไหนแต่บังเอิญ เห็นสามีของเราอะไปยืนคุยกับคนอื่นข้างนอกเราก็เลยแอบ เราก็เลยแอบอยู่พอสามีเดินเข้าห้องปุ๊บ เราก็เลยไปเคาะประตูค่ะ แล้วห้องก็เงียบเหมือนเหมือนได้ยินเสียงแว่วๆมาว่าใครมา แล้วก็เคาะสักพักหนึ่งก็มีผู้หญิงออกมาเปิดค่ะพอเขาเห็นเราเขาก็ปิดประตู เราก็เลยเคาะเสียงดังโวยวายสามีก็เลยออกมากระชากเราให้กลับบ้าน
อืมแล้วมีปากเสียงผู้หญิงคนนั้นมาตอนที่ไปวันนั้นนะ
แล้วตอนที่ แย่งกันแย่งโทรศัพท์กันหน้าห้อง ผู้หญิงก็เปิดประตูออกมาว่า ทำไมเธอไม่หย่า
อืม
ทำไมเธอไม่หย่าอย่างที่เธอพูด
อืม
พี่จดทะเบียนสมรสกันปีไหนครับ
ปีหกสี่ค่ะ
หกสี่ช่วงที่จดทะเบียนสมรสเนี่ยคือสามีเราเนี่ยได้ไปอยู่กับเมียน้อยมาแล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นมีลูกด้วยกันหรือยังครับเมียเมียน้อยอะครับ
ไปค่ะ เขามีลูกกันตั้งแต่
ก่อนจดทะเบียนถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
โดยที่พี่ไม่รู้ มารู้อีกทีตอนที่ผู้หญิงคนนั้นโทรมาบอกว่าเขามีลูกกันแล้ว เขาคบกันแบบเปิดเผย
แล้วตัวพี่เองมีลูกอายุ
พี่มีลูกกับสามีสองคนค่ะ
โตยังครับ มีสองคนใช่ไหม
คน คนโตปหก คนเล็กอนุบาลสามค่ะ
แสดงว่าระหว่างที่เราคบกับเขาเราเขาก็มีคบคู่คู่กันไปเลยพร้อมกันเลยไหม
ใช่ทุกครั้งที่เราบอกว่าเราไม่ยอมรับ เราก็เป็นฝ่ายเดินออกไป สามีก็ตามง้อขอโอกาส
เราก็กลับมาอีก
แล้วก็กลับมาอยู่สภาพเดิมพอเราไม่รับเมียเนาะผู้หญิงคนนั้น เขาก็ไล่เรา
กี่รอบครับที่กลับไปยอมเดินกลับไปคืนดีเขาใช้คำว่าง้อแล้วกลับไปคืนดีเนี่ย
ที่หนักๆอ่ะสี่รอบค่ะ
สี่รอบที่กลับไปกลับไปคืนดี
ใช่แล้วพอครั้งล่าสุดครั้งสุดท้ายเนี่ยค่ะ คือเขาไปขอคืนดีเราเรากลับมาเราบอกว่าเราไม่เอาผู้หญิงคนนั้นนะ ถ้ายังคบกันจะใช้กฎหมาย เขาก็เขาก็ท้าว่าอยากฟ้องก็ฟ้องไป
อืม
ตัวสามีคุณพี่นี่คบกันมากี่ปีแล้วครับปีนี้
ปีนี้เข้าปีที่สิบสองค่ะ
สิบสองแปลว่ารู้เรื่องนี้มาหกปีแล้ว
ใช่ค่ะหกปีที่แบบว่า เราก็ขอเลิกกลับไปเขาก็ตามง้อเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิม เดิมเดิมซ้ำๆเลยคิดว่าถ้าวันนี้เราไม่ทำอะไรชีวิตเราก็ต้องอยู่เหมือนเดิม
แล้วก็
แล้วที่เจ็บที่สุดเพราะว่าสามีชอบพูดว่าผู้หญิงคนนั้นเขาก็มีชีวิตจิตใจ เขามีเป็นคนมีพ่อมีแม่
สามีพยายามจะจัดสรรเวลาให้อยู่ด้วยกันหรือแบ่งตัวเวลาของสามีเหรอครับ
ใช่ค่ะเขา เขาพยายามจะแบ่งให้เราอะแบ่งแบ่งไปอยู่กับทางนู้นมั่งคือเขาบอกว่าเราเป็นหลักอยู่ในบ้านแล้วไม่ไม่ให้อยู่เฉยๆอะค่ะ
พยายามจะขอเป็นมีสองโลกสองใบ
ใช่จะขอ
เขาเขาใช้วิธีพูดยังไงบ้างครับ
ต่อรองยังไงฮะ
ถ้าเราไม่ทะเลาะกันก็จะถ้าเราถ้าทางทางเราไม่เริ่มทะเลาะเขาก็จะนิ่งเขาก็จะใช้ชีวิตปกติแต่ถ้าทะเลาะกันก็จะมีรุนแรงค่ะแต่ส่วนมากไม่ได้ตบตีนะคะแต่มีปากมีเสียงจะมีการไล่กันนะคะ
เขาต่อรองยังไงแบบขอมีวันนี้พรุ่งนี้วันนี้พอบอกช่วยบอกให้ฟังหน่อย
เขาขอไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้นสามวันต่ออาทิตย์
วันไหนต่อวันไหนบ้างครับที่ขอ
เขาไม่ได้บอกค่ะแต่เขาบอกว่าสามวันเราเรา
ไม่ได้
ให้เราสี่วันนู้นสามวันอย่างไงฮะ
บอก ประมาณนั้นค่ะเขาบอกว่าอาทิตย์หนึ่งขอไปดูทางนู้นสามวัน
อ่าแล้วสี่วันอยู่กับเรา
แล้วก็เขาบอกเราอยู่หลักอยู่แล้วอยู่ที่บ้านอยู่แล้วเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
แล้วตัวของลูกเองนี่รู้เรื่องไหมครับ
ลูกคนโตรู้ค่ะรู้มาตั้งนานเพราะว่าตอนที่ไปทำงานเขาพาผู้หญิงคนนั้นกับลูกเขาเข้ามาอยู่ในบ้าน
ทั้งที่ลูกเราอยู่ในบ้านด้วยเหรอ
ซึ่ง ใช่ค่ะผู้หญิงยังถ่ายรูปลูกเราลงเฟซเลย
โอ้ อืม
พี่ครับขอทราบนิดนึงระหว่างพี่กับผู้หญิงคนนั้นนี่ใครเป็นคนที่จดทะเบียนกับสามี
พี่ค่ะ
ตัวพี่เป็นคนจดทะเบียน
พี่อยู่กันช่วงแรกไม่ได้จดแต่ว่า เหมือนกับว่าพี่พี่จะไม่ดีกับสามีแล้วสามีเลยยอมจดค่ะ
คือหมายความว่ามันต่อรองกันสี่ห้ารอบเนี่ยเรากลับมาแล้วครั้งสุดท้ายเราขอต่อรองขอจดทะเบียนเขาถึงกลับมาอยู่เขาถึงยอมจดให้ครั้งไหนที่กลับครั้งไหนที่เขายอมจดทะเบียนครั้งงอครั้งไหนฮะ
ใช่ ค่ะ ครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม
แล้วครั้งที่สี่คือเราไม่เอาแล้วเราขอหย่า
อ๋อครั้งที่สี่ก็มาถึงมาที่มาวันนี้
เราขอหย่าแล้วเราก็ขนทุกอย่างกลับบ้าน สุดท้ายสามีก็เริ่มเข้าทางลูกรับลูกมาอยู่แต่เราไม่ได้มานะคะรับลูกมาอยู่ก่อน
แล้วฝ่ายอีกผู้หญิงอีกคนหนึ่งมีการจดทะเบียนสมรสกับสามีเราไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เพราะฉะนั้นเราเป็นภรรยาถูกต้องตามกฎหมายถูกไหม
เอา
ค่ะเป็นภรรยา
เอาเอาละวันเนี้ย เราจะขอเลิกเนี่ยถ้าเกิดว่าเขามาง้อคืนดีจะกลับมาอีกไหม
ไม่เลิกค่ะ
นะ
ต้องการให้สามีกับผู้หญิงคนนั้นรับผิดชอบผลของการกระทำก่อน
หมายความว่านี้
ไม่ใช่คือจุดประสงค์ของพี่อะครับที่พี่มาร้องเนี่ยจุดประสงค์คือพี่
เออว่าทำ
อยากให้พี่ช่วยอะไรอยากให้ผมช่วยอะไร
อยากจะ เอออยากอยากให้ช่วยอะไร
อยากให้ผมช่วยอะไร
เรื่องเรื่องฟ้องชู้ค่ะ
อ่า
ฟ้องชู้ฟ้องชู้แต่ไม่
ฟ้องชู้
แต่ไม่ฟ้อง
ไม่ไม่ยอมเลิกใช่ไหมไม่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 หย่า
ใช่ค่ะ เพราะเราเป็นคนที่ขอเลิกมาตลอด
อ๋อ
สุดท้ายเขาเอาเรากลับมาเหมือนเดิม
ตอนนี้เราจะฟ้องชู้แล้วอยากให้กลับมาคืนดีเอาเมียเอาเอาเอาสามีกลับมาอยู่กับเราหรือไงประมาณนี้เหรอ
อืม
ให้เขารับผิดชอบในสิ่งนี้ก่อนค่ะถ้าเขาอยากได้ใบหย่า
อ่าอย่างนี้เดี๋ยวสรุปให้ในเรื่องของการฟ้องชู้เนี่ยเดี๋ยวหลังจากที่อ่าฟ้องชู้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรื่องหย่าไม่หย่าคุยกันทีหลัง
อ๋อ
นะแต่เดี๋ยวเอาเรื่องดำเนินการในส่วนของฟ้องชู้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ในส่วนของการโพสต์เนี่ยตอนนี้เขามีก่อนหน้านี้มีการโพสต์รูปมีการโพสต์อะไรที่เกี่ยวกับสามีเราไหม
ตอนที่ไม่จดทะเบียนคือโพสต์ตลอด
โพสต์ว่า
เข้าเข้ามาอยู่ในบ้านเราสามี ชื่ออันนี้นะนามสกุลอันนี้เป็นสามีเขา
อืม
เข้ามาอยู่ในบ้านนะคะ
อืมโอเค
เพื่อให้เรารู้เพราะเขาคิดว่าเรารู้เฟซเขาแต่เรารู้เราจะไม่โวยวายค่ะเราเก็บทุกอย่างไว้หมดเลย
อืม
เขาไม่อยู่ในบ้านกับเราเนี่ยเราอยู่ในบ้านด้วยไหมทั้งคู่ป่ะ
ไม่อยู่ค่ะเขาจะเข้ามาอยู่ในในเวลา
เราไม่อยู่ เวลาเราไม่อยู่ถึงพาเข้ามาบ้าน
ใช่
บ้านหลังนี้เป็นบ้านใครครับ
เป็นบ้านเช่าที่เราเช่าเพื่อ ประกอบอาชีพอะค่ะ
เป็นบ้านเช่า
ในในเรื่องของการฟ้องร้องเราจะฟ้องค่าเลี้ยงดูบุตรด้วยไหมครับ
อืมควร แต่ว่าอย่างนี้เดี๋ยวให้คุยกับทางทนายก็แล้วกันนะว่าจะยังไงบ้างอ่ะโอเค เขาไปทำกันบ้านคุยกันมาแล้วนี่ใช่ไหม ไป เดี๋ยว อ่ะ
ทนายครับ
โอเคครับพี่ทนายครับก็คืออันเนี้ยก็คือผมอยากรู้ว่าในกรณีของผู้เสียหายคนเนี้ยครับก็คือมีการรู้อยู่แล้วว่ามีภรรยาน้อยก่อนที่จะจดทะเบียนนะครับมันเป็นช่วงที่คาบเกี่ยวกันอย่างเงี้ยว่าเหมือนเขารู้อยู่แล้ว
อ่ะ
อย่างเงี้ยคู่กรณีจะอ้างได้ไหมหรือว่าอ้างว่าเอ้ยฉันไม่รู้ว่ามีภรรยาอยู่แล้วหรือเอามาอ้างต่อรองอย่างนี้ได้ไหม
คือต้องบอกว่าอันดับแรกพี่เขาคบหากันมาก่อนก่อนผู้หญิงคนนั้นนะอันดับแรกเลยและอันดับสองพี่เขาไม่เคยยินยอมในการคบหากันเขาถึงให้ไปบังคับให้ไปเลิกให้ไปเลิกจนผู้ชายเนี่ยมาจดทะเบียนกับเขาแสดงว่าผู้ชายเนี่ยตัดสินใจแล้วว่าฉันจะใช้ชีวิตกับผู้หญิงคนนี้ตามกฎหมายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิทธิ์เมียหลวงกฎหมายให้อยู่แล้วสิทธิ์เมียหลวงแต่ว่าที่น้องถามว่าเขาจะแบบเป็นการรับทราบไหมไม่คือเขารับทราบแต่เขาไม่ได้ยินยอม
อืม
แล้วดำเนินการไงต่อไปหลังจากนี้ฮะ
ก็คือตามที่เขาแจ้งก็คือเป็นการฟ้องชู้แหละค่ะเรียกค่าเสียหายเรียกค่าทดแทนจากชู้ก็คือเป็นหญิงคนอื่นนะที่มาแสดงตัวว่าฉันก็เป็นเมียคนนะแต่ว่าตามกฎหมายเนี่ยเขามีภรรยาที่จดทะเบียนอยู่แล้วถ้าจะเป็นเมียอีกคนเขาไม่เป็นเขาไม่ได้เรียกเมียเขาเรียกชู้
อย่างนี้ฟ้องเอาค่าเสียหายกับคนกับภรรยาน้อย
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วในในส่วนสามีอะครับ
ก็ส่วนสามีอันนี้เดี๋ยวพี่เขายังอาจจะให้โอกาสนะจากตามที่คุยก็คืออาจจะให้โอกาสอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายังไม่ฟ้องหย่าก็ในเรื่องของการอยู่ด้วยกันก็ต้องถามพี่เขาว่าจะยังอยู่ด้วยกันต่อไหมอะไรยังไง
ตอนนี้เอาค่าเสียหายเท่าไหร่ครับ
อืม
ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวคุย detail กันตอนนี้ยังไม่ได้คุย
ค่ะ
ครับอย่างกรณีเนี้ยครับก็คือภรรยาน้อยเนี่ยก็มีลูกด้วยหนึ่งคน
detail ตอนนั้น
ค่ะ
จะมีการพูดคุยกันอะไรอย่างนี้ไหมครับหรือว่า
ก็อาจจะมีในชั้นศาลค่ะแต่ว่าอันนั้นมันก็คนละเรื่องค่ะเพราะเราฟ้องชู้เราฟ้องตัวเมียน้อยไม่เกี่ยวกับเด็กค่ะเด็กคือคนที่เขาไม่ได้รู้อะไรด้วยเพราะฉะนั้นคนที่รู้คือผู้ใหญ่
อืม
คดีนี้ต้องขึ้นศาลเยาวชนและครอบครัว
ใช่ค่ะ
ของจังหวัดสระบุรีเราต้องไปยื่นฟ้องที่นู่น
ค่ะเดี๋ยวขอดูรายละเอียดก่อนนะคะ
อืมแล้วถ้าสมมุติมีพฤติการแบบเอาอย่างถ้าสมมุติผู้หญิงอีกคนหนึ่งเขามีการโพสต์เยาะเย้ยมีการเอารูปสามีของเราไปลงมีอะไรอย่างเงี้ยมีการแบบเอาเราไปตามมีการแบบดกทองขึ้นมาอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยมันมันมีอะไรที่มันมากกว่าเดิมเป็นพิเศษอะไรยังไงไหม
อืม อ่า ก็ถ้าตอนที่ไปตามนะคะแล้วก็เราถือทะเบียนสมรสอยู่อ้าวไปตามอยู่กับผัวฉันแล้วอยู่ๆมาบอกให้ดอกไม้สีทองกับฉันเอาดูหมิ่นซึ่งหน้าเลยนะโอ
อืม อืมอืม้อืมอืมนะอ้าวแล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะบอกเรื่องเรื่องนี้นะครับ สิ่งที่น่ากังวลนะผมว่าฟ้องชู้เนี่ย มันก็น่ากังวลมากแล้วแหละแต่มันมีอีกเรื่องนึงเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่ะยังไม่เปิดนะแต่ทำกันบ้านอยู่เดี๋ยวตอนบ่ายเดี๋ยวผมเปิดแล้วกัน นะครับน่ากังวลกว่านี้เยอะ น่ากังวลกว่านี้เยอะครับสำหรับเคสเนี้ยนะมันก็มีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรที่มันลึกลับซับซ้อน ผมว่าทุกคนฟังแล้วตกใจอ่ะ นะเดี๋ยวเป็นตอนบ่ายแล้วกันนะครับทำกันบ้านก่อน โอเค
เดี๋ยว
ครับ
พี่การขอเรื่องเมื่อวาน
งั้นเดี๋ยวแยกตรงนี้นะเดี๋ยวแยกกัน นะครับ
อ๋อผมผมขอแค่นี้ก่อน
อ่ะไลฟ์มา อ่ะอ่ะทุกคน กดติดตามไว้แล้วกันนะครับ เคสภรรยาหลวงนะมาเรียกร้องความเป็นธรรมเห็นไหมคนชมทนายสวย ทนายสวยไหมอ่าทนายโรสนะครับทนายโรสนะครับเป็นทนายที่ช่วยงานในทีมนะครับนะเป็นทนายที่ทำ นะ อ่ะ นะอ่าโอเคครับเดี๋ยวทุกคนกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวจะมีอะไรให้ดูในช่วงบ่ายแล้วเดี๋ยวท่านจะตกใจสำหรับเคสนี้ผมเตือนแล้วนะบอก เอฟ ซี ทุกคนแล้วนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากตรงนี้ช่วงประมาณเที่ยงนะครับเดี๋ยวผมจะไปที่สนามมวยลาดดำเนินนะครับเดี๋ยวผมจะไปที่สนามมวยลาดดำเนินนะครับนะ วันนี้นะครับมีมวยตำรวจต่อยกันนะครับนะผมทีมผมเนี่ยก็ผมก็ได้ส่งทีมเข้าไปร่วมต่อยด้วย นะครับได้ส่งทีมเข้าไปร่วมต่อยด้วยนะครับนะส่งนักมวยเข้าไปสองคนเป็นแชมป์ของ Idol Fight นะครับก็ได้ถือว่าจังหวะที่ต่อยตำรวจโดยที่ไม่ติดคุกละนะก็เลยส่งคนเข้าไปหน่อยนะครับสำหรับใครที่แวะไปที่ราชดำเนินตอนเที่ยงก็เจอกันนะครับ <laughs> นะเดี๋ยวเดี๋ยวไป ลงมวยที่ราชดำเนินนิดนึงนะครับนะแล้วก็ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวตอนช่วงบ่ายเดี๋ยวผมจะมาเปิดอะไรให้ทุกคนฟังแต่ตอนนี้ผมทำกันบ้านอยู่นะครับนะ อ่าเพราะผมทุกคนรู้แล้วใช่ไหมถ้าผมพูดแบบนี้มันมีอะไรมากกว่าที่คิด นะมีอะไรมากกว่าที่คิด ถ้าผมพูดคำนี้นะ เข้าใจใช่ไหมครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะเดี๋ยวผมขออนุญาตดับไลฟ์ก่อนทุกคนกดติดตามไว้นะแล้วก็อ่าใครที่อยากช่วยสังคมไปกับผมท่านกดแชร์ออกไป กดแชร์ออกไปครับเพื่อให้คนที่เขาเข้าไม่ถึงความช่วยเหลือได้เข้าถึงความช่วยเหลือเคสนี้ไม่ธรรมดานะครับแต่ผมเปิดแบบ ง่ายๆเรียบง่ายไปก่อน เดี๋ยวสนุกครับอ่าเดี๋ยวผมรอให้ทุกคนช่วยกันแชร์ก่อนแล้วกันเดี๋ยวรอช่วยกันแชร์ก่อนนะแชร์แล้วค่ะแชร์แล้วค่ะขอบคุณมากเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะอ่าสักครู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวตอนเที่ยงเดี๋ยวผมจะเดินทางไปที่ราชดำเนินนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันนะครับโอ้โหทุกคนช่วยกันแชร์โอ้โหแป๊บเดียวสองร้อยแล้วนะครับเร็วมากโอ้ในในแอปฟ้าเมื่อกี้ผมเปิดดูประมาณเจ็ดร้อยได้เร็วมาก นะครับแชร์แล้วค่ะแชร์แล้วค่ะอ้าวโอเคครับเดี๋ยวเจอกันตอนบ่าย สวัสดีครับ